ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยนะคะ พี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้ขอแจ้งข่าวด่วนๆนะคะ ฝากถึง เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ ที่ ได้เบิ่งคลิปเมื่อคืนนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
คอมเมนต์โจมตีอย่างแง่เลยติค่ะ
ค่ะคอมเมนต์โจมตียังไงดุเดือดเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก่อนอื่นเนาะค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่คอมเมนต์มา แอดอยากถามคือกันค่ะพี่น้องค่ะว่า เอฟ ซี แฟนช่องที่เบิ่งนี่เนาะค่ะเอาส่วนใดของร่างกายเฮาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะว่าเลขแม่ชีชัยยะเข้าเต็มๆ เอาส่วนใดแล้วก็เอาจุดใดของคลิปมาเว้านะคะ พี่น้องเนาะ เนื่องจากเมื่อวานนี่เฮาถ่ายทำทำความสะอาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าเตรียมพร้อมที่สิว่างโค้งเนาะค่ะหรือว่ายกฐานปู่ศรีสุโธเนาะค่ะเก้าเศียรค่ะพี่น้องค่ะเฮาถ่ายทำที่ลานถ้ำแม่ชีชัยยะ
ค่ะ จ้ะ
แม่นบ่สุภารวย
ค่ะ
แล้วก็แม่ชีชัยยะเองเพิ่นก็บอกว่าเลขเพิ่นบ่เข้าค่ะพี่น้องคะเลขเพิ่นบ่ได้เข้านะคะมันก็มีเข้ามีหลุดเด้อลูกแม่นบ่พี่น้องคะ
อืม แม่นค่ะ
ถ้า เอฟ ซี แฟนช่องเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะที่เฮาบอกว่าตามต่อหลังเข้าศูนย์ศูนย์ หกสองนั่นก็คือเลขของพ่อปู่นาคมหาลาภแล้วก็อาจารย์
ปู่เขาวง
ปู่เขาวงนะคะพี่น้องนะบ่ได้เกี่ยวกับแม่ชีไสยาแต่อย่างใดค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้เกี่ยวเลยค่ะ
ต้องฟังเนื้อหาพร้อมเดะค่ะ
ค่ะแม่นต้องฟังเนื้อหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากถึงนะคะเอาส่วนไหนของร่างกายเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่เบิ่งคลิปว่าเลขแม่ชีเข้าเนาะค่ะแล้วก็ที่โจมตีมาบอกว่า
บ่แม่นเบิ่งแต่ข้างหน้า
อ่าเข้าแต่อ่าเลขออกแล้วเขาเนาะแม่นเนาะแม่ชีเนาะบาปสิกินหัวตุเจ้าหั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะที่คอมเมนต์น่ะบาปสิเว้าอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่เว้าง่ายๆเลยก็คือว่าแม่ชีเราเว้าสัมภาษณ์เลขเราไม่เข้าค่ะแล้วก็บอกว่าเลขบ่เข้าค่ะพี่น้องค่ะแล้วเจ้าเอาส่วนใดมาคอมเมนต์เนี่ยนะคะพี่น้องค่ะแม่นบ่สุภารวย
อืม แม่นหัดฟังเนื้อหาแหน่ค่ะ
ฟังเนื้อหาเด้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะฟังเนื้อหาเนาะค่ะเอาส่วนไหนเนาะค่ะพี่น้องเนาะส่วนใดที่ว่าเบิ่งแล้วแม่ชีเพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะพี่น้องให้ไต่ตองให้ที่ถ่วนเนาะค่ะพี่น้องค่ะการดูคลิปนะคะเราต้องเบิ่งให้ละเอียดเนาะค่ะว่าแม่ชีเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นเว้าว่าจังใดเว้าเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างเว้าเรื่องทำบุญไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขแม่ชีก็บอกว่าเลขท่านไม่เข้าท่านก็บอกว่าเลขไม่เข้าแต่ที่ตามต่อนะคะแอดมินบอกว่าให้ตามเลขพ่อปู่นาคมหาลาภปู่เขาวงนะคะอันนี้ ดี เอ็น เอ ไทยบวกลาวของพ่อปู่นาคมหาลาภเนาะค่ะสุภาพเลยอาจจะได้ปีนมันบ่เนี่ยค่ะกะสี่ร้อยนะคะศูนย์ศูนย์นี่มันบ่เข้าตรงใดค่ะพี่น้องค่ะของพ่อปู่นาคมหาราบศูนย์ศูนย์นี่มันบ่เข้าตรงใดแอดอยากถามแล้วก็ของปู่เขาวงที่เฮาเว้าคลิปเมื่อวานนี้ดิพี่น้องค่ะที่เฮาเว้าคลิปเมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็ของปู่เขาวงหกสองเต็มเต็มนี่มันบ่เข้าตรงใดค่ะพี่น้องค่ะแอดอยากถามว่าหกสองแล้วมันไม่เข้าตรงไหนนี่ค่ะนี่ละนี่ละ เอฟ ซี เอาอันใดเบิ่งซะแน่แอดก็อยากให้ฮู้รายละเอียดว่าก่อนที่สิคอมเมนต์โจมตีมาอ่าหัดเบิ่งให้มันคักก่อนมาค่ะพี่น้องเนาะก่อนจะคอมเมนต์โจมตีคนอื่นเนาะค่ะของปู่เขาวงหกสองกับเลขก็ออกหกสองบ่พี่น้องแอกเลขออกหกสองบ่ถ้าเลขออกหกสองนี่
แม่นค่ะ
ถ้าบ่ออกหกสองนะค่อยมาเว้าแอดมิน Porn Pharoi เมื่อวานนี่สัมภาษณ์เมซี่
ค่ะ แม่น
บ่เคยว่าเลขเมซี่เขาจักเถื่อพี่น้องบ่เคยเว้าค่ะอันนี้เลขธูปเนาะแม่ชีสายยาปล่อย
ค่ะ
เน้นบ่ค่ะเก้าเจ็ดห้าเพิ่นก็ว่าบ่เข้าอ่าเลขธูปเนาะค่ะ ห้าหนึ่งสามก็บ่เข้าเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้เข้าบ่ได้บอกว่าเลขเข้าจักเทื่อพี่น้องบ่ได้บอกว่าเลขเข้าจักเทื่อนี่
เออ อืม
ให้ไป
ไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ
เอ่อไปสัมภาษณ์เพิ่นแล้วก็บอกว่าโอ้ยตัวเลขแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดลูกเลขบ่เข้างวดนี้งวดหน้าเอาใหม่เห็นบ่เขาเจ้าบ่เซาขายง่ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะกองฉลากยามใดที่ตราบใดที่เพิ่นยังออกอยู่เฮาก็พยายามต่อไปค่ะพี่น้องค่ะพยายามต่อไปก็ฝากถึงเด้อค่ะ
ค่ะ อืม
ผู้ที่คอมเมนต์โจมตีมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะคอมเมนต์โจมตีมานะคะว่า อ่าเลขเข้าอันเวลาออกในเลขเข้าเพิ่นบ่เคยว่าเลขเพิ่นเข้าจักเทื่อเด้พี่น้องค่ะเพิ่นบ่เคยว่าเลขเพิ่นเข้าจักเทื่อ แล้วตุเจ้าเอาอีหยังฟังแอดอยากเข้าใจอยู่เด้เอาอีหยังเบิ่งเอาอีหยังฟังจังซี่นะว่าเลขเพิ่นเข้าหั่นนะ แต่สัมภาษณ์โตเพิ่นคักๆเพิ่นก็บอกว่าเลขเพิ่นบ่เข้าพี่น้องแล้วตุเจ้าคอมเมนต์มาเพื่ออีหยังซะเด้
เพิ่นบ่เบิ่งเนื้อหาเดะ
เออแสดงว่าเฮาตามต้อนะตามต้อเลขปูนาคค่ะพี่น้องค่ะกับปูเขาวงค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ตามต้อเลขเมซี่เด้ที่เฮาลงคอมเมนต์ไปเมื่อวานนี่นะคอนเทนต์ไปหั่นน่ะเนาะ
อืม
อ่าอ่าอยากได้แต่ยอดวิวว่าซั่นว่าเลขไม่เข้ากะว่าเลขเข้าว่าซั่นเนาะโอ้ย ก็อุกอังเอาเอาอังอุกอุกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เข้าไปเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อค่ะสำหรับผู้ใดที่ มีปัญหาส่วนตัวกับแอดมิน Porn Pharoi นะคะเดินทางมาได้ที่ร้านทำแม่ชีชัยยะนะคะบอกสุภาพเลยที่อยู่มาสงสัยบ่ได้เอามา
บ่ได้เอามา
อ่านะคะพี่น้องนะเดี๋ยวขึ้นที่อยู่ให้
โทรเบอร์มาโลด
อ่ามีปัญหาอยากเคลียร์นะคะพี่น้องค่ะโทรหา Porn Pharoi ได้นะคะนี่เนาะ ค่ะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์อันเดียวกันนะคะพี่น้องเด้อเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์อันเดียวกันนะคะผู้ใดของใจอีหยังมีปัญหาอีหยังหรือสิโตต่อโตมาเลยค่ะลานทำแม่ชีชัยยะมาย่ำใดพ่อย่ำนั่นค่ะโตกิ่งเสียงกิ่งอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าเนาะอีหยังก็เดี๋ยวโกหก เอฟ ซี เดี๋ยว เอฟ ซี หนีหมดบ่ได้เกี่ยวกับโกหกบ่โกหกนะคะพี่น้องเด้อเพราะว่าแอดบ่เคยโกหก เอฟ ซี ค่ะหนึ่ง ที่ตุเจ้าคอมเมนต์มาตุเจ้าเบิ่งไปว่าข่อยว่าเลขผู้ใดเขาข่อยขึ้นคอนเทนต์ตามต่อศูนย์ศูนย์กับเลขพ่อปูนาค
แม่นอยู่ อืม
อ่าหกสองตรงๆกับของปูเขาวงนะคะแล้วข่อยผิดตรงใดนะคะพี่น้องนะผู้ใดอยากมีปัญหาโทรมาเคลียร์โทรมาคุยนะคะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องแอดสิ แอดสิ <laughs> แอดสิเอากิ้มเข้าไปในตาพุ่นนะคะพี่น้องคะว่าตัวใดมันออกตัวใดมันเข้าค่ะเนาะค่ะ
อืม
แล้วสัมผัสเมซี่เมื่อวานนี่ก็บ่เคยว่าเลขเมซี่เข้าจักเทื่อ
แม่นค่ะ
มันคือเหมือนแห้งเถอะล่ะ <laughs> พ่อโตโตโตได้สิหอมจักบาทบ้างเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เนาะค่ะของ Pon Paroi มีปัญหาโทรมาเคลียร์ค่ะพี่น้องค่ะรับทุกสายถ้าว่างค่ะพี่น้องค่ะถ้าว่างรับทุกสายเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ละนี่ละค่ะพี่น้องค่ะก่อนที่เฮาสิคอมเมนต์โจมตีผู้ใดมาเฮาก็ต้องพิจารณาเจ้าของก่อนเนาะค่ะว่า โอ้กูเข้าไปเบิ่งเนื้อหาสาระเพิ่นไปเนาะเพิ่นว่าเลขผู้ใดเข้าไม่เข้าไปเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะนี่ตีตาให้มันโลโลเลยค่ะพี่น้องค่ะตีตาให้มันโลโลเลยว่าอ่าที่ Pon Paroi ลงไปหั่นก็คือตามต่อเลขปู่เขาวงกับปู่นาคเท่านั้นบ่เกี่ยวกับแม่ชีสายยะสัมภาษณ์เล่าเพราะว่าอยู่ร้านถ้ำเล่าเฮาค่ะพี่น้องเนาะเฮากำลังทำความสะอาด
อืม
ที่สิปั้นองค์ปู่ศรีสุโธนะคะพี่น้องเนาะซึ่งเกจิอาจารย์ดังนะคะขออนุญาตบาดคำเด้อพอเด้ออาจสิใส่คำ ถนัดในจักหน่อย <laughs> เนาะพี่น้องนะอาจจะใส่คำเว้าที่ถนัดเอ่อกับ แม่มันขั้นแขวค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นว่าเอ๊ะว่าซั่นอันนี้ก็ขออนุญาตบาดคำ
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องอีกเทื่อนึงเนาะแอดเฮาเป็นส่วนกลางเฮาเป็นสื่อมวลชนเฮาเป็นนักข่าวเฮาเป็นคนที่ว่าเผยแพร่ไผสิด่าไผสิว่าหยังมาอย่าไปซ่าเนาะแอดเนาะอากกราบขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะแต่ว่าคลิปนี้ขออนุญาตคลิปนึงค่ะเพราะว่าเนื่องจาก เอฟ ซี เพิ่นบ่ตีตาให้มันโลโลเบิ่งก่อนว่าเฮาว่าผู้ใดเข้าผู้ใดออกนะคะพี่น้องนะ
อืม
ทั้งๆที่สัมภาษณ์เมซี่สายยาไปใหม่ๆหมาดๆนะคะพี่น้องคะเมซี่เพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นบ่เข้างวดหน้าค่อยเอาใหม่ลูกมันธรรมดาตัวเลขแนวทางนี่มันมันสู่ปฏิบัติบ่ได้เนาะค่ะ
อืม
อ่าอยู่ในศีลในธรรมนั่นมันก็สิดีก็เพิ่นก็เฮ้ยเพิ่นว่าเพิ่นเว้าดีคักอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าบังเอิญว่า เอฟ ซี ได้เข้าไปเบิ่งบ่เนาะค่ะหรือว่าเห็นคอนเทนต์ซื่อๆโอ๊ยกูด่ามันเลย
อืมยังบ่เบิ่งอยู่ติ
เออยังบ่เบิ่งฮอตคลิปหรือใดบ่พี่น้องขึ้นขึ้นคอนเทนต์ปุ๊บเนาะเพิ่นเข้ามาด่าบุบบับบุบบับบุบบับเลยเด้พี่น้องค่ะบ่เชื่อเข้าไปอ่านเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อแอดก็ขอบคุณในคอมเมนต์นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ
ด่าปรับเลยติ
ใครอยากให้ฮู้จักเพิ่นว่าให้ไปฟังเนื้อหาเมื่อวานนี้ที่เฮาสัมภาษณ์กันเรื่องใดที่ตามต่อคือตามต่อเลขพ่อปู่นาคกับปู่เขาวงเท่านั้นเนาะค่ะที่ไปทายทำมาเบิดเปเลอนี่ บ่มีค่ายใดเขาจะค่ายพี่น้องค่ะมีแต่ของพ่อปู่นาคกับปู่ปู่เขาวงเท่านั้นเนาะค่ะเฮาเว้าสองคนเท่านั้นเนาะค่ะสองท่านเท่านั้น
อืม แม่นค่ะ
ถ้า เอฟ ซี ฟังละเอียดคือสิบ่กล้าด่ามาดอกพี่น้องเพียงตัว เอฟ ซี จังสั่นจังสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้ยคันเจ้าผู้ใดคอมเมนต์มามาหาข่อยล้านท่ามนี่บ่มีค่าน้ำมันเดี๋ยวข่อยสิออกให้พี่น้องค่ะมาเลยมาหาข่อยนี่มาคุยกับข่อยนี่ข่อยสิบอกว่าเจ้าเบิ่งคลิปจังได๋ข่อยสิกดจุ๊บจุ๊บจุ๊บให้เบิ่งนี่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 
อืม
ดี เอ็น เอ นี่นี่นี่ข่อยลงไปแบบนี้มาเด้อพี่น้องเด้อแอดเบิ่งคลิปบ่เป็นแอดที่ฮัดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะมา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 เพราะว่าอยากคุยตัวต่อตัวค่ะนะฟันต่อฟันไปประมาณนั้นนะคะพี่น้องค่ะมาเด้อเพราะว่าแอดมินบ่เคยตัว
อืม อืม
เอฟ ซี ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าแอดเป็นคนของประชาชนอยู่แต่ว่าหาคอมเมนต์มาแบบบ่เบิ่งคลิปเลยขึ้นคอนเทนต์มาปุ๊บเจ้ามาด่าโลดนี่อยากพ่อโตต่อโตคือกันค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะหุ่นบางๆล่างน้อยๆจังซี่ล่ะ เกิดมาบ่มีพอเดียวพี่น้องเกิดมามีพอเดียว <laughs> นะพี่น้องเนาะก็จังใดก็กราบขอโทษขออภัยที่เฮาตามต่อก็คือ พ่อปู่นาคกับปู่เขาวงนะคะทุกอย่างเฮามีหลักฐานเนาะค่ะพี่น้องเนาะสัมภาษณ์เมซี่จะจะเมื่อวานนี้เราก็บอกเลขเราบ่ได้เข้านะคะแล้วผู้ใดว่าเลขเราเข้าฉันนี่เดี๋ยวนี้แอดอยากฮู้ผู้คอมเมนต์มาเพราะมันตอบกลับแบบดูเดือดบ่ได้มันต้องคุยกันกับโตต่อโตมันค่อยสิดูเดือดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพอเฮาอยู่สายวัดสายว่าอยู่แล้วนะคะสายบุญนะคะเป็นตัวแทนของ
อืม
เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิไปสร้างนำบกศาลา ปั่นพญานาคกะยาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเฮาสิไปพบไปพ้อกันวันที่สิบเก้านางรำกว่าร้อยคนเนาะค่ะที่ห้วยหินแหบเนาะกับพระอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเป็นบวงสรวงใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะย่าสายลุงเนาะค่ะพี่น้องค่ะสันเฮาก็ต้องเข้าไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะว่าแอดสิไปไล่สดให้เบิ่งอยู่ห้วยหินแหบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่อยู่กะยาเบอร์โทรกะยาขึ้นอยู่ท้ายคลิปถ้าผู้ใดบ่กดไลค์เอ่อถ้าผู้ใดบ่ข้ามโฆษณาซั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัย สิเห็นรายละเอียดของคลิปทุกอย่างนะคะพี่น้องได้แต่มื้อนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่น้องเนาะเพราะว่าขั้นแขวผู้คอมเมนต์มานะคะเจอกันตัวต่อตัวนะคะพี่น้องคะให้ฟังให้ละเอียดต้องกราบขอโทษขออภัยคุณแม่ทุกๆท่านนะคะคุณพ่อทุกๆท่านที่สายบุญ
อืม ค่ะ
ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพปู่ศรีสุโธมากก็ดีเนาะคะพี่น้องเนาะซึ่งแอดได้มือได้เว้นแล้วครูบาอาจารย์หาให้วันที่สิบเอ็ดนะคะพี่น้องเด้อสิมาตุ่มมาโฮมนะคะเทฐานเนาะคะพี่น้องคะเริ่มรอเริ่มปั้นปู่ศรีสุโธเก้าเสียนก็ขออนุโมทนาแฟนช่องเนาะคะที่ได้ร่วมเป็นเจ็ดพญานาคมานำนะคะพี่น้องเด้อเจ็ดละเก้าสิบเอ้ยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะพี่น้องคะเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะคะ
เจ็ดสิบเก้า โอ้เจ็ดสิบเก้ามันออกอันเด็กเล่าตัวละแม่
หรือ ออกเลขเล่า <laughs> เอาค่ะผู้ใดโชคมันอ่าศูนย์เจ็ดเก้านะออกเลขเล่าไปแล้วนะคะ
ศูนย์เจ็ดเก้าเฮาเลย
เจ็ดละเอ่อเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าอ่าครอบครัวหนึ่งเนาะค่ะอยากร่วมเป็นเจ็ดหนึ่งก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะครอบครัวละเจ็ดก็ได้เนาะค่ะเจ็ดเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งได้สร้างมาจากทางฝีมือมาจากทางห้วยหินแหบเนาะค่ะได้มาซอยปั่นปู่ศรีสุโธเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ฝากถึง เอฟ ซี แฟนช่องนะคะผู้ใดมีปัญหาอีหยังนะคะปรึกษาได้ที่ Pon Pharoi นะคะพี่น้องนะ
ยกเว้นเรื่องเงินเด้อพี่น้อง
อ่าเพราะว่าอยากฮู้คือกันนะคะพี่น้องว่าเอาส่วนใดเบิ่งคลิปค่อยว่าอ่าเลขเมซี่เขาแม่นนะแม่อันแม่นเด้อเมซี่เจ้าเลขเขานี่เลขออกนี่เขาปุ๊บเจ้าปล่อยเก็หาบ่เคยว่าเลขเมซี่เขาจักเทื่อพี่น้องค่ะบ่เคยว่าจักเทื่อไปเบิ่งคลิปย้อนหลังนะคะเมื่อวานนี่คลิปเมื่อวานนี่ต่องวดนะคะพี่น้องค่ะ คันแอดบอกว่าเลขเมซี่เขานี่นะให้มันเฮ็ดหยังก็ได้บ่เท่าไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าในคลิปทุกคำเบ้าสิบ่มีเกี่ยวกับว่าเลขเมซี่เขาเลยนอกจากปู่นาคกับปู่เขาวงเท่านั้นเขาสองท่านเท่านั้นนะคะที่ไปทายๆมานี่พี่น้องค่ะบ่มีผู้ใดเขามีแต่เลขของอ่ะ ปู่เขาวงกับปู่นาคเท่านั้นเนาะค่ะที่เขาเนาะค่ะพี่น้องนะที่เหลือก็ จาวกันไปเนาะค่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาตัวเลขแนวทางมีเขามีหลุดค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาให้รอบคอบก่อนที่สิมาโจมตีทางช่องหรือว่าหาว่าโกหกจังสั้นจังซี่เนาะค่ะ เฮาบ่มีความจริงเฮาบ่กล้ามาเว้าดอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาเป็นคนทั่วโลกที่ฮู้จักเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝากคิดก่อนที่สิคอมเมนต์มาโจมตีมาด่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝากให้คิดก่อนค่ะพี่น้องค่ะว่าที่เจ้าคอมเมนต์น่ะเจ้าเบิ่งคลิปหรือเปล่าเนาะค่ะเจ้าบ่แม่นเจ้าเห็นคอนเทนต์เจ้าด่าโลดบ่
<laughs>
เสียเส้นซื้อเลขบ่ถือก็เสียหลายบ่ค่ะพี่น้องค่ะเสียหลายก็เลยเสียเส้นไปเลยเนาะค่ะนี่ละบุญภาวาสนาคนเฮาบ่ทอกันเนาะค่ะก็มีแต่ผู้อ่าผีบ้าได้กบอยู่เด้อพี่น้องเด้อถูกศูนย์ศูนย์
สงสัย
<laughs> ถูกนำพ่อปู่นาคมหาลาภค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าพ่อเพิ่นได้แม่ครูมันซื้อบักหลายแสนนึงค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าแอดซื้อหน่อยเดียว <laughs> แม่ครูมันซื้อก็เลยขอหอยขอแขนนำเพิ่นเนาะค่ะจูนจูนนี่ <laughs> เลขออกมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังได้ก็ฝากถึงเด้อผู้ที่คอมเมนต์ด่ามากอะขอให้พรใดอันประเสริฐพรไหนอันล้ำเลิศเนาะค่ะก็ขอให้ย้อนกลับไปหา เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนนะคะสำหรับคลิปนี้ครบบ่ครบก็จบแล้วนะคะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งให้ละเอียดนะคะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะที่เป็นกำลังใจให้แอดมิน Pon Paroi นะคะอยากให้กลับไปเบิ่งคลิปใหม่นะคะว่าบ่ได้บอกว่าเลขเมซี่เขาจักเทียค่ะพี่น้องค่ะให้ตายโลดค่ะคันว่าเลขเมซี่เขาเมื่อวานนี้ได้คลิปไป บ่ได้เกี่ยวกันกับเมซี่เลยถ่ายทำรายการอยู่ร้านทำเพิ่นซื่อๆนะคะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสู้ขู่สุขคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า